A jolt and then you'll die.
กลับมาดีกับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุย Channel นะครับผมโอเคครับผมวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการ test นะครับผมตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยกำลังจะมี plan อ่ามี plan จะเปลี่ยนแปลงนะครับผม field ล่าสมบัตินะสีขาวแผนที่สีขาวนะครับจากเดิมเนี่ยจะใช้ สามสิบ นะครับแต่เขาจะเปลี่ยนอาจจะลดจำนวนเหลือเท่าเกาหลีนะครับผมอาจจะนะเออแต่ยังไม่ได้ข้อสรุปเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูนะว่าถ้าเกิดปรับเหมือนเกาหลีเนี่ย rate มันจะเป็นยังไงบ้างอ่าแล้วมันคุ้มค่าที่จะปรับหรือเปล่านะเดี๋ยวเราลองมาวิเคราะห์กันในคลิปนี้กันเลยนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับผมสำหรับคนที่กำลังหาร้านเติมเกม Seven Knight สอง หรือเกมอื่นๆนะครับผมผมขอแนะนำร้าน OverTopup เลยถูกกว่าเติมเองแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถ add Line หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปไปได้เลยนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวเราจะทำการฟาร์ม field ล่าสมบัติในเซิร์ฟเกาหลีนะครับอ่าด่านที่ผมฟาร์มเนี่ยจะเป็นด่านยากเนาะอ่าด่านยากแล้วก็เป็นบทที่เก้านะครับผมอ่าซึ่งทุกคนน่ะอ่าส่วนใหญ่จะฟาร์มบทนี้เป็นหลักอยู่แล้วนะครับอ่าตรงนี้จะ drop อ่าอันนี้เลยนะครับผมจะ drop อ่าเป็นประดับตายเกิดนะอ่าของด่านเก้านะครับผมมีสิทธิ์มีสิทธิ์ drop เฉยๆนะฮะ <laughs> ตัวละครที่ผมใช้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้ครับผมจะมีโคเซตคารินแล้วก็น้องลินแล้วก็เซอินเด็กนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาวัดประสิทธิภาพกันดูนะเออเดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มสักประมาณ หนึ่งพัน เนาะ หนึ่งพัน map จะได้รู้กันว่าเอ่อ rate drop เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแล้วของที่ได้เนี่ยจะประมาณไหนเดี๋ยวเรามาชมกันเลยเนาะนี่คือจะเป็นเซอินเด็กนะครับผมของที่ใส่เนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่เป็นเซตอ่าเพิ่มเรื่อง skill ให้เซอินเด็กเนาะอ่าส่วนลูดี้นี่ผมไม่ได้ใส่นะครับผมเพราะว่าแบบยากเนี่ยคารินยืนไหวอยู่นะครับคารินก็ใส่เป็นลด cooldown นะครับส่วนน้องลินเนี่ยใส่เป็นเซต damage หมดเลยนะครับผมโอเคโคเซตก็ใส่ประมาณนี้มีตีกระจายหนึ่งชิ้นโอเคเดี๋ยวเราไปทำการเริ่มฟาร์มกันเลยนะครับผมนี่ครับผมจะสังเกตได้ว่าของเกาหลีเนี่ยมอนที่กำจัด monster ที่กำจัดเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยตัวนะเออนี่ก็ค่อนข้างเยอะแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะมันมันเยอะจริงนั่นแหละครับแต่ <laughs> แล้วใช้ map ทีละสามนะครับผมอย่าลืมว่าใช้ map ทีละสามแต่ของเกาหลีเนี่ยอ่าส่วนใหญ่เราจะซื้อ buff กันนะครับอ่า buff อะไรล่ะ buff ย่อยของอัตโนมัตินะครับผมเพราะจะได้ปล่อยไว้แบบว่ายาวๆได้เลยเนาะโดยที่ไม่ต้องอยู่จอนะครับผมโอเค buff ที่ว่านี่คือ buff อะไรเข้ามาที่ตรงนี้เลยนะครับ store เนาะโอเคแล้วก็มาที่อ่าร้านค้าเบตเตอร์เลตนะครับผมแล้วก็มาตรง แล้วก็มาเข้าที่อ่าทั่วไปนะครับ น่าจะเป็นแบบอ่านว่าทั่วไปของภาษาไทยนะเออแล้วนี่เลยเครื่องมืออันนี้นะครับผมถ้าเป็นของเกาหลีเนี่ยเราจะเสีย หนึ่งพันเก้าร้อย รูบี้นะครับ ยี่สิบแปด วันนะ ผมว่าโคตรคุ้มเลยอันนี้ โดยที่เราไม่ต้องมาแบบคอยย่อยของมาคอยตั้ง macro เนี่ยคือดีมากๆ แต่ตอนนี้เซิร์ฟ global เนี่ยอุปกรณ์ชิ้นนี้มีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะต้องซื้อจากร้านค้ากิลอย่างเดียวนะ เออซึ่งผมไม่แน่ใจว่าในอนาคตเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า อืมนะครับผมโอเค ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเราฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมฟาร์มไปเรื่อยๆลองดูนะเออว่ามันจะ หนึ่งพัน แบบเนี่ยมันจะ drop อะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรารู้กันแน่นะ เออ อืม อืมนี่รอบแรกไม่ได้อะไรนะฮะ โอเค ตอนนี้ใช้ไปสาม map เนาะ ด้านซ้ายนี่คือ map ที่ใช้ไปนะครับผม ด้านขวาคือ map ที่เราเหลือ เดี๋ยวเราครบพันเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะครับ เรียบร้อยครับผม <laughs> ของ ของเต็มก่อนแล้ว ตอนนี้อ่าแผนที่ที่เราใช้ไปนะครับผมก็ประมาณ สามร้อย แผนที่แล้วกันนะ สองร้อยเก้าสิบสี่ แผนที่นะครับ ของที่ได้เนี่ยก็จะตามนี้เลยนะ อ่าเดี๋ยวผมไล่ให้ดูตั้งแต่หน้าแรกนะครับ เออใช้เวลาไปทั้งหมด สามชั่วโมงครึ่งนะ เออตีไว้ชั่วโมงละหนึ่งร้อยแผนที่เออประมาณนั้นนะเฉลี่ยนะครับผม อืม ก็จะประมาณนี้เลยได้แต่ของเขียวนะครับ ของฟ้ายังหายากเลยเอาจริงๆแต่ไอ้พวกหนังหรือว่าไอ้พวกเนี่ยวัตถุดิบในการผลิต อ่าอัญมณีอะไรพวกเนี้ยเนาะมันมันจะได้แบบค่อนข้างเยอะหน่อย แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องแบบว่าของฟ้าของแดงเนี่ย อือหือของแดงไม่ต้องพูดถึงครับ ของแดงไม่มีเลยครับผม ของฟ้าเนี่ยยังหายากเลยเออของฟ้าไม่มีเลยเนาะ มีแต่ขวด elixir นะครับอ่าลองดูนะ มีตั๋วดันอะไรพวกนี้จะได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยพวกตั๋วดัน rate สี่ rate แปดอะไรประมาณนี้เนาะ โอ้ อ่ามีมีหินแดงเม็ดหนึ่งนะ <laughs> มีหินแดงเม็ดหนึ่งนะครับผม โอเค แล้วก็มีเศษนะครับ เศษได้แค่สองเศษเองเหรอสามชั่วโมงอะ โอ้โห ค่อนข้างเกลือนะครับ เนี่ยลองลองพิจารณาดูเองเลยนะครับผมว่ามันมันมันคุ้มค่าหรือเปล่า นี่ก็ประมาณนี้ อ่าโอเคหน้าสุดท้ายไม่มีนะ เดี๋ยวไปปล่อยต่อกันนะครับผม โอเค แมปเดิมนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมมาดูที่ตั้งค่าหน่อยแล้วกันนะ เออ อ๋อ อันนี้คือแบบว่ามันจะไม่ได้ตั้งค่าย่อยไงเนี่ย ผมต้องติ๊กถูกแบบเครื่องประดับให้หมดเลยนะครับ เออ ผมไม่ได้ติ๊กถูกเองเนาะ โอเค เนี่ย น่าจะปล่อยได้ยาวๆแล้ว เดี๋ยวเรามาชมกันอีกทีนะครับผม <laughs> เจ็ดชั่วโมง อีกเจ็ดชั่วโมงนะครับ เจอกัน <laughs> โอเคครับผมไว้เจอกันครับ โอเคครับผม ผ่านมาแล้วครับ <laughs> หลายชั่วโมงเหลือเกินนะผมมาดูกันนะตอนนี้ผมอ่าฟาร์มไปอีกเจ็ดร้อยหกสิบห้าแผนที่นะครับก่อนหน้านี้ผมฟาร์มไปประมาณสามร้อยเนาะอ่ารวมกันประมาณ หนึ่งพันหกสิบห้า นี่อันนี้คืออ่าผลประกอบการนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะว่าผลประกอบการเรามีอะไรบ้างนะครับผมโอเคอ่ะใช้เวลาไปทั้งสิ้นเก้าชั่วโมงสี่สิบสองนาทีรวมกับครั้งที่แล้วเนาะประมาณสามชั่วโมงนะครับผมสามบวกเก้าใช่ไหมสามบวกเก้า สิบสองชั่วโมง <laughs> สิบสองชั่วโมงกว่าๆนะครับผมที่ผมฟาร์มมาโอ้โหมาดูผลประกอบการกันว่ามันจะมีอะไรต่อจากเดิมบ้างนะโอเคมาไล่ดูตั้งแต่หน้าแรกนะครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆลองพิจารณาดูกันเลยนะครับผมว่ามันมันคุ้มหรือเปล่าเออถ้าเกิดว่าเซิร์ฟ global เนี่ยจะเปลี่ยนไปแบบนี้เนี่ยกับผลประกอบการแบบนี้มันคุ้มหรือเปล่านะครับ อ่านี่ก็ประมาณนี้เลยครับหน้าแรกเนี่ยถ้าสังเกตดูส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นแบบอีพวกอ่าก้อนหินเนาะที่ใช้ craft เครื่องประดับนะครับผมแล้วก็เป็นเศษหนังอ่าเป็นเศษหนังแล้วก็หินอ่าอะไรนะเขาเรียกเหล็กที่ใช้ craft อาวุธอะไรประมาณนี้นะครับผมส่วนใหญ่พวกประมาณนี้จะได้เยอะนะครับขวดนี้ไม่ต้องแปลกใจนะผมว่าอนาคตเนี่ยเซิร์ฟอ่า global เนี่ยน่าจะอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับขวดนี้เป็นขวดที่ใช้เพิ่มค่าความชำนาญนะครับค่าความสนิทของตัวละครนะครับผม โอเคหน้าแรกก็ อ่ะอย่างที่เห็นนะครับหน้าสองก็เหมือนกันครับไม่ก็ต่างกันของฟ้าจะเห็นแต่ละชิ้นน่ะมันยังไม่มีเลยครับตอนส่วนใหญ่มีแต่ของเขียวของขาวเนาะเออแล้วก็มีตั๋ว rate นะครับผมโอเค อ่ะหน้าที่สามก็เป็นประมาณนี้ครับผม อืม หน้าที่สี่ครับผมอ่ะมีของฟ้าให้เห็นกันด้วยนะเออหน้าที่สี่แล้วก็มีพวก elixir อะไรพวกนี้นะครับ โอเคแล้วมีตั๋ว ตั๋วเนี่ยน่าจะไม่ขาดแคลนเลยผมว่าถ้าเกิดฟาร์มแบบนี้เนาะพวกตั๋วพวกทรัพยากรเนี่ยจะได้เยอะมากๆเลยนะครับผม อ่าเนี่ยเห็นไหมถ้าแบบนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องปล่อยบอทฟาร์มนอกแผนที่เลยนะครับเราสามารถมาปล่อยบอทฟาร์มใน field ล่าสมบัติได้เลยนะเพราะเขาสร้างมาไว้ฟาร์มแล้วนะครับผม อืมนี่ก็จะประมาณนี้อ่ะเศษหนังเนาะสังเกตดูเศษหนังจะได้ค่อนข้างเยอะ อืม อ่ามีสีแดงๆตกมาแล้วหนึ่งชิ้นนะครับผมก็คือเศษนะครับเศษไอ้ตรงนี้ใช้ครับเอ่อ หนึ่งพันชิ้นนะจะได้ครับประดับแดงบวกหนึ่งชิ้นนะครับผมต้องไปหลอมรวมเป็นลูกแก้วเนาะ อืม โอเคยังนิ่งอยู่นะครับตรงนี้ไม่มีอะไรนะ อืมหน้านี้ก็มีของฟ้าอยู่สองชิ้นนะครับผมก็มีชิ้นนี้กับชิ้นนี้ โอเคที่เหลือมีหนังสามชิ้นบ้างนะโผล่มาเนาะ ของครับ โอเค อ่าหน้านี้ก็ไม่มีอะไรนะครับยังว่างเปล่าอยู่ โอเค เนี่ยเนี่ยพวกพวกแบบอ่าใบลงดันใบไอ เขาเรียกอะไรนะใบ dungeon ประจำวันอีพวกดัน elixir นะครับผมแล้วก็อีพวกตัว rate สี่ rate แปดอะไรพวกนี้จะได้ค่อนข้างเยอะเนาะ เนี่ยอันนี้ rate แปดอีกแล้วนะครับผม โอเค แล้วก็ถัดไปมีอะไรอีกอ่านี่ของฟ้านะครับผม โอเคยาวไปครับผมไม่มีอะไรเลยเนาะ โอเคหน้านี้ก็ยังเงียบอยู่อ๋อมีของฟ้าหนึ่งชิ้นนะครับ อือหือยังนิ่งอยู่ครับ ยังนิ่งครับผม อ่าโอเคมีเศษแดงตกมาอีกหนึ่งชิ้นนะครับผมตรงนี้เนาะ อย่างที่บอกครับวิธีนี้เนี่ยค่อนข้างใช้เวลาฟาร์มเยอะมากเลยนะเออแปดอันนี้ rate แปดตกมานะ โอเคมีเออเขาเรียกวัตถุดิบในการ craft นะครับผมชิ้นนี้เนาะอืมอีกหนึ่งชิ้นที่เป็นของแดงนะฮะ เฮ้ยตรงนี้มีหินแดงตกหนึ่งชิ้นครับผม อ่าแล้วก็มีอุ้ยมีสร้อยฟ้าตกมาด้วยนะครับเออ ตรงนี้ก็มีของฟ้าเนาะถุงมือฟ้าตกมานะครับ โอเคแล้วก็ตั๋ว raid เนาะ โอ้ยอันนี้คือโอ้โหดาบตกนะ เฮ้ยแสดงว่าดวงก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยเออดาบตกหนึ่งเล่มนะครับผมนะ อืมเพราะเราใช้ตั๋วไปประมาณเจ็ดร้อยนะครับรอบหลังนี้เจ็ดร้อยกว่าเนาะอืม มีดาบนะครับหน้านี้ไม่มีอะไรนะมีตั๋วตั๋ว raid อย่างเดียวนะครับผม อ่าหน้านี้ก็ว่างเปล่าครับ โอเคเอ้ยอาวุธอีกแล้วว่ะเฮ้ยอาวุธแดงสองชิ้นนะครับอาวุธแดงสองชิ้น elixir นี่สองอันแล้วนะเออ เฮ้ยทำเป็นเล่นไปมันก็โอเคเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะ dungeon rune นะครับ อืมอืมอืมประมาณนี้หน้าสุดท้ายโอ้โหหน้าสุดท้ายตกซ้อนเลยฮะ ตกชิ้นนี้กับชิ้นนี้นะครับแดงสองสรุปแล้วคือ หนึ่งพัน แผนที่ที่ผมเสียไปเนี่ยเวลาสิบสองชั่วโมงในการฟาร์มนะครับอันนี้คืออ่าผมฟาร์มรอบหลังแล้วเนาะรอบแรกเนี่ยผมฟาร์มไปประมาณสามชั่วโมงนะครับรอบนี้คือเก้าชั่วโมงกว่าก็รวมกันเฉลี่ยก็ประมาณสิบสองชั่วโมงนะฮะเออสิบสองชั่วโมงเนี่ยได้ของแดงมาสองชิ้นอ่ะแต่ว่าใช้ map ไปแค่ หนึ่งพัน นะ หนึ่งพัน map ได้ของแดงสองชิ้น อ่าแล้วที่เหลือจะเป็นพวกอุปกรณ์พวกเนี่ยพวกเศษอุปกรณ์อะไรพวกเนี่ยครับเยอะแยะไปหมดเลยเราไม่มีทางขาดแน่นอนเลยถ้าเราฟาร์มที่นี่เนาะแต่ใช้เวลาเยอะมากเลยนะครับผมอ่ะสรุปแล้วคือ ผมมองว่า อ่าส่วนตัวผมนะมองว่าคุ้มค่าสำหรับคนที่มีเวลาฟาร์มนะครับผมแต่คนที่ไม่มีเวลาฟาร์มเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะ ไม่ค่อยโอเคเพราะว่ามันใช้เวลาเยอะครับอย่างเช่นผมเนี่ยฟาร์ม หนึ่งพัน แบบเนี่ยผมใช้เวลาตั้งสิบสองชั่วโมงครับแสดงว่าหมายความว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยผมสามารถฟาร์มแค่ได้แค่ สองพัน map นะครับนึกออกไหมเราต้องปล่อยแบบว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงแน่นอนครับถ้าเกิดว่าสมมุติเขาปรับ rate มาเหมือนเกาหลีจริงๆนะหรืออีกใน way นึงอ่ะเซิร์ฟ global ก็อาจจะแบบอยู่กึ่งกลางระหว่าง global กับเกาหลีก็ได้ครับผม เออหมายความว่าเขาอาจจะปรับอ่าตอนนี้นะปัจจุบัน global สามสิบใช่ไหมเอออาจจะเปลี่ยนเป็นแบบแต่ละรอบเนี่ยใช้แบบ แค่เท่าไหร่ดีอะแต่ละรอบเนี่ยอาจจะใช้แค่สิบอะไรเงี้ยจากสามสิบอะนะเออ ก็ก็ยังโอเคอยู่นะครับแบบนั้นนะเออจะได้ลุ้นกันมากขึ้นด้วยเออ โอเค เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการฟาร์มแบบเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยเออสามารถพูดคุยคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมชอบหรือไม่ชอบยังไงเนี่ยเออเรามาคุยกันได้นะครับเผื่อผู้พัฒนาเนี่ยอ่านคอมเมนต์หรือว่ามาผ่านมาดูคลิปนี้เออเราจะได้แจ้งเขาไปเลยนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณที่มารับชมนายไข่นุ้ยกันนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ